สวัสดีครับมาพบกับช่องสกุลสิงห์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามพฤติกรรมของ ช้างพลาย ช้างพลายตัวนี้ ชื่อพลายยักษ์ ซึ่งเป็นดาวเด่น อีกหนึ่งตัวแห่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดที่เป็น แฟนคลับของช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คงจะคุ้นหน้าค่าตากันดีนะครับ ในคลิปจะเป็นการคลุกโคลนนะครับเพื่อที่จะ กำจัดปรสิตหรือป้องกันแมลงที่จะมารบกวน ซึ่งถือว่าเป็นกิจวัตรประจำของช้างป่าครับ เราเห็นมีบางคอมเมนต์นะครับสอบถามเข้ามาว่า พลายยักษ์ทำไมถึง เรียกว่าพลายยักษ์ ซึ่งตอนแรกแอดมินก็คิดว่า พลายยักษ์ ที่ได้ชื่อว่ายักษ์เพราะว่าตัวใหญ่ที่สุด บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่ปรากฏว่า ไปถาม สื่อหลายๆที่ บอกว่าที่ชื่อยักษ์เพราะว่า หน้าตา ลักษณะงา คล้ายยักษ์ เลยได้ชื่อว่าพลายยักษ์ ส่วนท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้ครับ